จากกรณีของการขายพระแต่ว่าขายโดยชาวจีนนะมาดูเรื่องของการขายปืนผ่านช่องทางออนไลน์กันหน่อยเนี่ยตามนโยบายของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ยตำรวจนครบาลเขาได้มีการไปเฝ้าระวังไปตรวจสอบโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ก็ซื้อขายกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะก็เลยไปเจอมีการโพสต์ขายปืนเนี่ยไปตามจนเจอเจ้าตัวคนที่ขายเนี่ยได้2คนที่มีการลักลอบขายปืนแล้วก็ยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับได้สั่งการให้ชุดสืบของนครบาลเนี่ย ไปตรวจสอบเครือข่ายผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการซื้อขายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งนะครับได้ไปตรวจพบเพจหนึ่งฮะใช้ชื่อเพจว่าปืนเถื่อน
ดูข้างหลังไว้คนนึง เผื่อเอาของอะไรออกไหม
ก็เลยให้สายเนี่ยแฝงเข้าไปในกลุ่มปิดอันนั้นนะฮะผ่านแอปพลิเคชัน LINE ชื่อกลุ่มว่าคนเล่นปืนนะฮะคือเขามีเพจปืนเถื่อนอยู่แล้วพอเข้าไปก็แฝงตัวในกลุ่มนะฮะก็เลยไปขอแอดเข้าไปใน LINE กลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มของคนเล่นปืน พอเข้าไปในกลุ่มแล้วมีการสั่งอาวุธปืนนะฮะแล้วก็เครื่องกระสุนปืนทางไปรษณีย์เนี่ยเขาบอกว่าทั้งปืนทั้งเครื่องกระสุนปืนเนี่ยเป็นอันตรายต่อสังคมโดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้งแบบนี้อาจจะมีผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้ก่อเหตุอะไรก็ได้ตำรวจก็เลยจับกุม2คนนะฮะชื่อนายอรรถพลศรีสุขอายุ32ปีเป็นชาวร้อยเอ็ดอีกคนเนี่ยชื่อนายทองคำพิรภาคอายุ29ปีเป็นชาวปทุมธานีพร้อมกับของกลาง ทั้งปืนทั้งเครื่องกระสุนปืนเนี่ยหลายรายการเนี่ย ทั้งปืนเนี่ยนะฮะปืนเป็นลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์1กระบอกเครื่องกระสุนเบอร์12อีก5นัดแล้วก็เครื่องกระสุนอีกหลายขนาดเลยนะครับรวมทั้งอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์5กระบอกอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์1กระบอกอาวุธปืนลูกโม่ขนาด.22ด้วยรวมถึงอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์สภาพเนี่ยอยู่ระหว่างรอการประกอบ1กระบอกนะครับก็ทั้งปืนทั้งเครื่องกระสุนเนี่ยพร้อมเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับตัวผู้ต้องหา2คนเนี่ยของกลางทั้งหมดพร้อมกับตัวผู้ต้องหาก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตของปทุมธานีเนี่ยก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ดูข้างหลังไว้คนนึง เผื่อเอาของอะไรออกไหม